สำหรับวันนี้มาติดตามภาวะการขึ้นดอกเบี้ยในประเทศไทย โดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา กนง.ก็ได้มีมติขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี ทำให้ดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยขึ้นมาอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางแรงกดดันเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง ซึ่งถือเป็นการปรับขึ้นเบาๆ ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย เรียกว่าเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อรับมือกับภาวะเงินเฟ้อ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีก สอง ครั้งในปีนี้ และยังอาจจะต้องขึ้นต่อเนื่องในปีหน้า เพื่อปรับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น โดยเรียกว่าเป็นวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้นที่คนไทยนั้นไม่คุ้นชินมานาน แต่สำหรับประเทศไทยนั้นมีหนี้ภาคครัวเรือนสูงถึง สิบสี่จุดหกห้า ล้านล้านบาท หรือ แปดสิบเก้าจุดสอง ของ จี ดี พี ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้น ดังนั้นคนที่เป็นลูกหนี้แน่นอนว่าต้องมีภาระดอกเบี้ยจ่ายมากขึ้น ซึ่งหมายความว่าเงินสำหรับใช้จ่ายย่อมลดลงโดยอัตโนมัติ และสิ่งสำคัญคือทุกคนต้องมีวินัยการเงินมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้รายจ่ายสมดุลกับรายได้ โดยเฉพาะในยุคที่ภาระค่าครองชีพนั้นพุ่งสูงขึ้นทุกด้าน โดยเงินเฟ้อในเดือนกรกฎาคมอยู่ที่ เจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และกระทรวงพาณิชย์ปรับคาดการเงินเฟ้อในปีนี้อยู่ที่ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญนี่ไม่ใช่การขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้าย แต่จะมีปรับขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่อง ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะขึ้นไปอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความเปราะบางของลูกหนี้ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้น ในขณะที่รายได้นั้นยังไม่ฟื้นกลับมา แต่รายจ่ายพุ่งทะลุเพดานไปแล้ว ทั้งราคาพลังงาน ค่าไฟ ราคาอาหาร และราคาสินค้าอื่นๆ ที่พากันปรับขึ้นราคา ซึ่งในแง่ของลูกจ้างนั้นอาจจะมีข่าวดีจากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำระดับ ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับใกล้เคียงกับอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งแม้ว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำจะไม่ได้สูง แต่สำหรับนายจ้าง โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นธุรกิจส่วนใหญ่ของประเทศที่มีกว่า สาม ล้านราย อาจจะลำบากจากภาระต้นทุนที่เพิ่มขึ้น ทั้งดอกเบี้ยเงินกู้ ค่าไฟ ค่าแรง ขณะที่ความสามารถในการปรับตัวจนถึงการส่งผ่านราคาสินค้านั้นอาจจะไม่ง่าย สำหรับบริษัทขนาดใหญ่คงจะมีผลกระทบไม่มาก เพราะมีศักยภาพในการบริหารจัดการต้นทุนต่างๆได้ดีกว่าอยู่แล้ว แถมต้นทุนการเงินก็ยังต่ำกว่า เอส เอ็ม อี ดังนั้นโจทย์สำคัญจึงอยู่ที่ลูกหนี้รายย่อยและ เอส เอ็ม อี ที่มีความเสี่ยงจะกลายเป็นหนี้เสียกลับมา ดังนั้นในวันเดียวกับที่คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.ลงมติปรับขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คุณพยงศรีวณิช ประธานสมาคมธนาคารไทย ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงถึงแนวทางของธนาคารพาณิชย์ ที่จะช่วยประคับประคองลูกหนี้กลุ่มเปราะบาง เพื่อให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด โดยระบุว่าธนาคารพาณิชย์จะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไป เท่าที่จะทำได้ และดูแลการขึ้นดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้ภาคธุรกิจและครัวเรือนสามารถสร้างสมดุลระหว่างรายรับและรายจ่ายที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบาง และประธานสมาคมธนาคารไทย ระบุว่าขณะนี้ยังมีลูกหนี้ที่เปราะบางทั้งระบบอยู่ภายใต้มาตรการช่วยเหลือของแบงก์ชาติจำนวน หนึ่งล้านหกแสน บัญชี ยอดหนี้เกือบ สองล้านล้านบาท ซึ่งก็คือกลุ่มที่ประสบปัญหาขาดรายได้ในช่วงโควิด สิบเก้า ต้องเข้ากระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ พักหนี้ ยืดการชำระหนี้ออกไป นอกจากนี้ยังมีกลุ่มรายได้ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ที่มีความเสี่ยงต้องได้รับความช่วยเหลือเพื่อไม่ให้กลายเป็น เอ็น พี แอล จากแนวโน้มเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวในลักษณะ K-shape Economy ดังนั้นธนาคารต่างๆจะให้ความช่วยเหลือดูแลคุณภาพทรัพย์สินไม่ให้เกิดหน้าผา เอ็น พี แอล และล่าสุดแบงก์ชาติก็ได้อัดมาตรการซอฟท์โลนวงเงินประมาณ หนึ่งแสนล้านบาทเพื่อปล่อยกู้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้เข้าถึงเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำในยุคดอกเบี้ยขาขึ้นเป็นสินเชื่อเพื่อการปรับตัวให้สามารถอยู่รอดในภาวะเศรษฐกิจฟื้นตัวแบบ K-shape เพราะหลายฝ่ายก็เกรงว่าในภาวะที่ปัจจัยเสี่ยงถาโถมจะทำให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เสมือนดาวดวงเล็กๆในระบบเศรษฐกิจที่อาจจะดับลงเมื่อไหร่ก็ได้และนอกจากนี้ยังมีรายงานว่าซอฟท์โลน ห้าแสนล้านจะเปลี่ยนเป็นสินเชื่อเพื่อการปรับตัวเพื่ออุ้ม เอส เอ็ม อี โดยนับตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลต้องประกาศล็อกดาวน์ประเทศ ส่งผลให้ภาคธุรกิจและประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้าง ทำให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยต้องเร่งหามาตรการเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบให้มีสภาพคล่องในการประคับประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ จึงได้ออกพระราชกำหนดให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้ประกอบวิสาหกิจที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วงเงินรวม ห้าแสนล้านบาทซึ่งอย่างไรก็ดีเนื่องจากเงื่อนไขการขอรับวงเงินค่อนข้างยากและอัตราดอกเบี้ยที่ไม่จูงใจให้สถาบันการเงินปล่อยกู้ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงส่งผลให้สินเชื่อไม่สามารถกระจายไปจนถึงกลุ่ม เอส เอ็ม อี รายเล็กที่เป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดและต่อมาธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการปรับเกณฑ์ซอฟท์โลนให้ผ่อนคลายมากขึ้นเพื่อปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆทั้งในเรื่องของวงเงินคงค้างโดยขยายนิยามให้รองรับบริษัทที่มีหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาด เอ็ม เอ ไอ สามารถขอสินเชื่อได้โดยให้แยกบุคคลและนิติบุคคลออกจากกันและปรับการนับความเกี่ยวข้องของบริษัทในกลุ่มธุรกิจส่งผลให้ผู้ประกอบการที่มีกลุ่มหลายบริษัทสามารถเข้าถึงสินเชื่อได้และสามารถยื่นขอกู้สินเชื่อได้สองครั้งจากเดิมสามารถกู้ได้เพียงครั้งเดียวและปลอดชำระดอกเบี้ยหกเดือนแรกสำหรับกู้ทั้งสองครั้งดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นานสองปีมีวงเงินสินเชื่อไม่เกินห้าร้อยล้านบาทต่อสถาบันการเงินและสินเชื่อซอฟท์โลนวงเงินไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดหนี้คงค้างณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมทั้งยังขยายเวลาการยื่นคำขอสินเชื่อออกไปอีกเป็นเวลา หก เดือน ไม่เกินวันที่ สิบแปด เมษายน เพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงสภาพคล่องได้อย่างครอบคลุม โดยอย่างไรก็ดีแม้จะปรับแก้หลักเกณฑ์ให้ผ่อนคลายขึ้น แต่ก็สามารถปล่อยสินเชื่อได้เพียง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม แสนล้านบาท จากทั้งหมด ห้าแสนล้านบาทโดยอย่างไรก็ตามได้มีการออกพรก.ซอฟท์โลนฉบับใหม่มาแทน และนำวงเงินที่เหลือมากำหนดใหม่ที่ สามจุดห้า แสนล้านบาท ซึ่งแยกออกเป็นสองโครงการหลัก ได้แก่โครงการแรกคือสินเชื่อฟื้นฟู วงเงิน สองจุดห้า แสนล้านบาท ที่ขยายขอบเขตลูกหนี้ ทั้งลูกหนี้รายเดิมและรายใหม่ ที่ไม่มีวงเงินกับสถาบันการเงิน เพื่อให้ลูกหนี้สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้มากขึ้น โดยลูกหนี้เดิมขอกู้ได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงิน แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทส่วนลูกหนี้ใหม่ขอกู้ได้ในวงเงินไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาท และนอกจากนี้ยังขยายเวลาการผ่อนชำระให้ยาวขึ้น จากเดิมระยะเวลามาตรการอยู่ที่ สอง ปี เพิ่มเป็น ห้า ปี และให้รัฐบาลค้ำประกัน สิบ ปี โดยใช้กลไกบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ค่าธรรมเนียมเฉลี่ย หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ภาครัฐชดเชยให้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบเท่าค่าธรรมเนียม สอง ปี และเพิ่มโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยสะท้อนความเสี่ยงลูกหนี้ ซึ่งแบงก์ชาติจะปล่อยสินเชื่อให้สถาบันการเงินในอัตราดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ส่งผ่านไปยังลูกหนี้ โดยอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ และคิดอัตราดอกเบี้ยผ่อนปรน สองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง ปีแรก และรัฐบาลจะชดเชยให้ในช่วง หก เดือนแรก ส่วนอีกหนึ่งโครงการคือพักทรัพย์พักหนี้ กำหนดวงเงิน หนึ่งแสนล้านบาท เพื่อช่วยผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบรุนแรง และต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นตัว โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ โรงแรม และธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง หรือมีทรัพย์สินเป็นหลักประกัน เนื่องจากมีกระแสข่าวการเข้ามาฮุบซื้อกิจการของต่างประเทศ ทั้งนี้เกณฑ์สามารถให้เจ้าเดิม สามารถซื้อคืนทรัพย์เป็นอันดับแรกในราคาต้นทุน ภายในระยะเวลา สามถึงห้า ปี ในราคาตีโอน และบวกต้นทุนการถือครองทรัพย์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ของราคาตีโอน และระหว่างทางเจ้าของทรัพย์สามารถขอเช่าได้เพื่อทำธุรกิจได้อีกด้วย โดยข้อมูลของธนาคารแห่งประเทศไทยได้รายงานความคืบหน้าโครงการสินเชื่อฟื้นฟู ณ วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีการอนุมัติวงเงินไป หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาท คิดเป็นจำนวนลูกค้า ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ขณะที่พักทรัพย์พักหนี้มีมูลค่าสินทรัพย์ที่รับโอน ห้าหมื่นห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท จำนวนผู้ได้รับความช่วยเหลือ สามร้อยหกสิบเจ็ด รายสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ